สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม เพิ่งตื่นครับพี่น้อง มื้อนี้เราเล่นอยู่แถวบ่อวินครับ แต่ว่าสถานที่เป็นแบบใด คือเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง นี่เห็นรถคันนี้ สงสัยสิอยู่ทางพี้พี่น้อง เห็นรถครัวแล้ว โอ้ อยู่ทางพี้ อยู่ทางพี้ ครับพี่น้อง โอ้ สถานที่แบบนี้เลยครับมื้อนี้ อลังการแท้ ป๊าด ใกล้ขยะขนาดเลย ตอนนี้เวลา 11 โมงเช้านะครับ โอ้ สนามเลยพี่น้อง แคบ แคบเลยครับ แคบมาก เอาแรงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้อง สนามเป็นจั่งซี้
เขาหันไปที่ ให้หันไปที่ทางนู้นอีก เอาข้างใน
ตู้ คุณดอกนี่
ไม่บอกครับ ทีมงานป๋าช่วยหรือเปล่า เอา มันจะได้จบทีเดียวนะครับป๋า ให้ป๋าไปรถคันนั้นนะครับนะ เพราะว่าแกเป็นหัวหน้าตัดสินใจได้ครับผม รถคันที่มาปิดผ้าหน้ารถนะครับ อยู่หน้ารถนะครับ มันจะได้จบทีเดียวครับ ครับ แกนอนอยู่หน้ารถ งานเข้าอีกแล้ว
เป็นหยัง
ได้สามรอบสามรอบ ไม่ได้หันหน้ามานี่
หันหน้ามานี่คนสิเข้าทางไหน คนจะเข้าทางไหนทีนี้
รถจะเก็บตรงไหนล่ะ
อ๋อ หันหน้ามาพี้ คนสิเข้าทางใดซั่น แย่เนาะ ฮะ มาแล้ว <coughs> โอ๊ย อากาศลมแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สถานที่แบบนี้ก็ โอ้ นี่รู้สึกจะเป็น เพิ่นกำลังสร้างห้างอยู่ครับ เบิ่งหน้างานครับ บ่เข้าใจเลย โอ้ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เมื่อคืนนี้คนหลายเติบนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ เพิ่นจัดงานครับพี่น้อง ตลาดเดินเล่น ครับพี่น้อง ตลาดเดินเล่นครับ สถานที่ รู้สึกจะเป็นห้างสร้างขึ้นใหม่นะครับ ห้างอิหยังบ่ฮู้ บ่ทันแล้วครับ พุ้น แจ่วฮ้อนก็มี โอ้ ครับ เอ้า มื้อแลงมาม่วนนำกันครับผม พี่น้อง มาฮอดจอดถึงนะครับ วันนี้เรานอนที่ห้างเลยนะครับ ย้ายสามรอบละ เอ้า ย้ายอีกแล้ว
เออสายยางหน้ามีนี่หว่า เอาน้ำไม่ใส่สั่น น้ำก็โดดน้ำ
ย้ายอีกแล้ว หันหน้าไปไสพ่อใหญ่วัดบัดนี้ คนสิเข้าทางไหนซั่นบัดนี้
ฮะ
คนเข้าทางไหนซั่นบัดนี้
เอาไปย่างออกไป
ป๊าด โอ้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 
แล้วเขาว่าเปิดประตูที่นี่เปิดประตูหน้าประตูหลัง
อันนี้บิ๊กซีบ่นี่ บิ๊กซีใหม่บ่นี่ อ๋อ บ่อวินบ่นี่ ย้ายย้ายย้าย ย้าย
ใจ โอ้ดีอยู่เนาะ ผมมีของอย่างไรอยู่แต่ใส่
อืม ยัง
ของดูแล้วของหลายง่ายนะครับของสาวน้อยนะ
ย้ายไปไหนทีเนี้ย ย้ายไปโน่นเถอะ
ได้ฟังนู้น
โอ้
โอ้ยงานเขาอีกแล้วครับ ง่ายได้ง่ายดีแท้เป็นอย่างนี้
มี ซีวิกไหม
นี่ครับอยู่ข้างล่าง
ล่างไหน ล่างนี่เหรอ
ครับครับ
โอ้ พูดเหม็นเหรอลูกตัวเอ้ย ซีวิกหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่งนะ
ครับ
จ่ายรวมกันโอ้ ใช้น้ำเปล่าเจ้า
เดี๋ยวข้างล่างนี่ครับนี่ครับ
โอ้ หาน้ำกินก่อนนะครับ
ครับผมครับ โอ้ย
ย้ายอีกแล้วครับ กินที่ไสน่ะ กินที่ไส มามามา โอ้เหม็นขยะ โอ้ ย้ายอีกแล้วครับ ย้ายอีกแล้วย้ายอีกแล้ว หันหน้ามาพี่บัดนี้ หันหน้าเข้าป่า โอ้ดูสิพี่ ห่ามึง เมื่อกี้จะใส่
ตามภาพมา
ใหญ่เวทีอีกแล้ว ใหญ่เวทีอีกแล้ว วันนี้เรานอนที่บิ๊กซีนะครับ วันนี้เรานอนที่บิ๊กซีนะครับ
แม่กินอะไรมันจะอ้วน
มาประตานมากับมาพอดี
สิบ่กินฮอดถุง
ไปยำมาทุกอย่าง
พระเอกแล้ว
เขาใหญ่เวทีอีกแล้ว
แม่ไปใส่
ขนาดมา เขาป่า
พระเอกมากกินเขาน้ำ
เป็นบุญเป็นพลาอีหลี
สุดท้ายไปนี้นะครับอยู่ดี
เออ
ครับสวัสดีครับ
แซ่บปะ
แซ่บกว่าตัวแห้งเนี่ยแซ่บมาก
ไม่หวังกับข่อยนอนแข่งกัน
น้องสั่งไปว่า
คุณยังวางบ่ติงเมียเขา
เดี๋ยวเราจะไปนอนอีกเลย
นอนที่กัน อากาศดี
นี่โบหาบัตติง
อากาศมันเย็นเลย
อืม ดีมาก
จับ จับขึ้นได้ วัดว่าอยู่
แน่เลยพ่อ
ขอตัวเฮียครับประเดี๋ยวบอก
เข้ากันนี่เลย โอ้
ไอ้อีกคำเนี่ย
ว่ามันมีอีกยุคปกซองปกเลยจะไปขึ้นมาหามึงจะเสียงไว้ไหน แบบลอง
แซ่บหลาย
จับจับครับ
เป็นงานไปฟังผมว่า
ที่แหละวันนี้หันมาผีหันมาผีไปผุนบอกมันเขาหายหันมาผีไป
อืม
ไปตั้ง
คนสีคนนะ
ไปตั้งจากไซมาบ้านเดินที่นี่มันบอก
หืม
ไปตั้งมาจากทั้งนั้น
ทั้งหันล่ะหันมาผีหันขับปลาก
องก้นไปทั้งคุณ
นั้น
มาคนของไก่
กองก้นไป
ทั้งใดทั้งออกทั้งใดทั้งเข่าไปเลย
รัก
บ่รู้ดอก
เดินเกาหลีบ่หรือว่าอวยหนามาตั้งพี่
นอน
เดินเก้าหม่องได้เฮาเล่นหม่องตั้ง
บ่แม่นเดินเดี๋ยวนี้แหม
เดินเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ที่แรกเพิ่นว่าจะหันหน้ามาทางหุ่นตั้งอ่านร้านค้า
แม่นแม่น
มันตั้งบ่ได้
จากคุณมาพี่
มันตั้งไว้มันตั้ง
หม่องนี้เขาเคยมาเล่นบ่
บ่
บ่
นี่วัดห้วยปราบเดี๋ยวเห็นอยู่นี่
บ่อ๋อ
นี่วัดห้วยปราบเดี๋ยวเห็นอยู่นี่
ที่มันเล่นหม่องข้างล่างแคบๆอะนะบ้านหอยปราบอะนะ
อืม
ถ้าเรากระทงมาเป็นถึง
แม่นเงินเราทุ่งนั่นล่ะ
จำเลยจำเลย
เออนั่นแหละ
รถจอดอยู่ไกล
แต่ว่าใกล้ๆกันทำเด็กหน่อยมันขึ้นใกล้ๆกันแล้วแม่มันเยื้องๆกันซื่อๆว่าซั่นบอกว่าแม่เรียนก็คือ
เท่าเลยปีไก่
เอ้า พอกันคลิปหน้าพี่น้องกินข้าวก่อน
เดี๋ยวคนละคลิป
เลยครับ